โอเคครับผมก็กราบสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ปตท.ศรีบุญเรืองนะครับจะพาเจ้า Forza350 นะครับแล้วก็ Z400 คาวาซากิเราจะพากันไปที่วัดถ้ำกลองเพลจังหวัดหนองบัวลำภูวันนี้ผู้ร่วมทริปของเรานะครับพี่โอเล่พาเจ้า Z400 ไปเลาะกับเราวันนี้นะครับเดี๋ยวจะไปขอพรหลวงปู่ขาวนะครับแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศวัดมาฝากเพื่อนๆนะครับผมโอเค โดนเก็บภาพเมืองหนองบัวนะเราก็ขึ้นไปทำ กองเพล แล้วก็มาถึงเกือบครึ่งทาง เลยครึ่งทางแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับเยี่ยมชมศาลปู่รูปแห่งใหม่นะครับของจังหวัดหนองบัวลำภู ส่วนจุดฝั่งทางนี้นะครับก็จะเป็น ที่เดิม นะครับ เป็น เทินเนียงศาลาปู่รูปที่เดิม จุดฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ ก่อนเข้าไหว้สักการะ เพิ่งเปิดใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับเมื่อวันที่เท่าไหร่บุเดือนที่แล้วนี่แหละเพิ่งเปิดนะครับ เป็นสถานที่สักการะ สำหรับคนที่ผ่านไปไทยมาสามารถแวะเยี่ยมชมบรรยากาศเมืองหนองบัวลำภูแล้วก็ไหว้ขอพรนะครับ จากปู่ลุก สำหรับศาลปู่รูปแห่งใหม่นี้นะครับสมฐานะสมเขาเรียกว่าอะไรสมบารมีของหลวงปู่มากๆเลยนะครับก็คือย้ายหลวงปู่ขึ้นมานะครับหาที่ใหม่นะครับผมว่านะครับเป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของหนองบัวเขาเลยก็ว่าได้ครับผมเพราะว่าคนไปคนมาเดินทางผ่านจังหวัดนะครับพอไหว้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปที่จุดหมายของเราต่อคือวัดถ้ำกลองเพลนะครับไปสักการะหลวงปู่ขาวด้วยกันนะครับโอเคไปกัน ก็นะครับ ใกล้จะถึงแล้วแต่ว่ามื้อนี้ออกตะเวน แดดร้อนครับผมต้องดู ช่วยครับช่วยแดดมันร้อนแดดมันร้อนนะครับแก้กระหายครับผม ใกล้จะถึงแล้วอีกไม่ถึง5 กิโลนะครับก็จะฮอดแล้ว เดี๋ยว โดบแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปต่อกันโอเคครับผม ใช้หอมมือแล้ว ถอดไปวางไว้ใส่รองเท้าอ่ะ นี่จะเอาซ้ำ นี่อยู่ทางผมนี่อยู่ ก่อนเข้าชมบริเวณถ้ำนะครับก็ ให้นักท่องเที่ยวนะครับถอดรองเท้า อย่าทายเกือบไรเด้อ <laughs> เกือบพัง โอเคครับเดี๋ยวพาเข้าชมบริเวณถ้ำ ช่วงนี้สายเลาะนะครับกสิพา เขาวัดดูแน่ นะครับผมเนื่องจาก ครบ100 Subscribe แล้วนะครับ ก็จะ ว่าง่ายว่าสิพาเก็บ หม่องท่องเที่ยวแล้วก็ สถานที่ ศักดิ์สิทธิ์และก็สถานที่ท่องเที่ยวใน จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผมกสิพาไปเลาะเบิ่งนะครับ สิมีเที่ยวแน่ หม่องศักดิ์สิทธิ์แน่นะครับหม่องใดวิวงามวิวสวยหม่องใดควรไป สักการะไหว้ขอพรนะครับกสิพา พี่น้องบ้านเฮาไปโอเค ไปกันครับ บริเวณถ้ำนะครับ ตรงพื้นก็สิปรับให้เรียบ เพื่อ ความ สวยงามนะครับของถ้ำนะครับ การเดินทางสัญจรนะครับตรงนี้ ไป บริเวณวัดกะโอ้ ได้รับการปรับปรุงและบูรณะ วัดนี้มีแต่โดนเลยครับนี่รู้สึกว่า น่าจะพร้อมกับจังหวัดหนองบัวลำภูพุ่นล่ะผมว่า นะครับเกิดได้ไงมาจำความได้ก็รู้จักวัดถ้ำกลองเพลนี่แหละ นะครับ สวยงาม พื้นด้านบนก็ เขาเนียง สร้างเป็นสิ่งก่อสร้างนะครับ กันน้ำกันฝน เพื่อรักษาสภาพทำให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับผม ห้ามลงห้ามลง ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็น ส่วนของอาสนะสงฆ์นะครับ ก็สามารถขึ้นไปได้ โอเค หินไง นะครับวอนให้ จะพาด้าน เดินชมด้านในถ้ำนะครับ เป็นยังไง นะครับ เป็นถ้ำที่มีแบบ สภาพสมบูรณ์เนาะ ยังมีขี่เกียร์อยู่ นะครับแล้วก็ แต่ว่าไฟฟ้าไฟส่องสว่างกับเขาถึงนะครับผม ยังมีกินขี้เกียร์อยู่ ได้รับการบูรณะอย่างดีแล้วล่ะแต่ว่า ยังมี อีเกียเข้ามาอาศัยอยู่ครับผม ภาษากลางเอิ้นอหย่างบุนี่ ฝากให้ ฝ่าย production ไป search หาภาษากลางแล้วก็ ลงให้พี่น้องเขาเบิ่งนี่เด้อ ครับผม สภาพด้านในถ้ำนะครับก็จะเป็น พระพุทธรูปแกะสลัก ติดกับถ้ำเลย ปึ๊บแล้ว อันนี้ก็จะเป็น พระกัสสปะพระพุทธเจ้านะครับผม พ่อพระอยู่ใส่ไหวบ่ได้บ่ไหวบ่ได้ สายบุญเนาะเฮา บ่มีถูก ไป ครับผมส่วนนี้ก็ เป็นเจดีย์ที่เก็บอัฐินะครับของหลวงปู่ขาวอนาโยนะครับอยู่ในคำขวัญของจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเดี๋ยวเก็บภาพมุมสูงภาพโดรนมา ครับผม สำหรับเจดีย์อธิบริขารนะครับหลวงปู่ขาวของเรานะครับก็เก็บภาพให้เพื่อนๆชมนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเดินทางต่อไปที่จุดชมวิวภูพานน้อยนะครับเพราะว่ามีแผนว่าหนาวนี้นะครับอาจจะมากางเต็นท์แคมปิ้งนะครับเดี๋ยวเราจะไปสำรวจพื้นที่นะครับ เพื่อนว่า สำรวจ ทางยางก่อน มันเป็นยังไงมันเปลี่ยนให้มันหกสันเด เพื่อนหนาวนี้เขาสิมาแคมป์กันนะครับผม โอเคครับเจ้า Forza350 กับ คาวาซากิ Z400 นะครับของพี่โอเล่นะครับผม ไปกันเลยครับ ได้แล้วก็มาถึงนะครับภูพานน้อยที่ฮัก <laughs> ปรากฏว่า <laughs> เป็นแผนที่ไม่ได้ตั้งใจครับเป็นทางผ่านเฉยๆ แต่ว่าช่วงนี้เป็น เพิ่นว่าโควิด นะครับทางเจ้าหน้าที่รักษาพันธุ์ไม้และสัตว์ป่านะครับปิดนะครับไม่ให้เข้า ไม่เป็นไรครับทริปนี้ได้2ที่โอกาสหน้ามาอีกแน่นอนครับภูพานน้อยสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับผมฝากช่องนะครับนุนิสายเลาะ YouTube นะครับผมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมแล้วก็เพจใน Facebook นะครับนุนิสายเลาะเหมือนเดิมนะครับผม ขอบคุณ100 Subscribe นะครับกราบขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่กดติดตามกด Subscribe ให้เรานะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ช่องนุนิสายเลาะนะครับไปถึงพันถึงแสนถึงล้านสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ